สวัสดีครับ วันนี้มีคาเฟ่ใกล้ๆเมืองกาญมานำเสนอนะครับ ก็อยู่เส้นถนนแสงชูโต อยู่ตรงแยกท่าเรือครับ ก่อนถึงแยกท่าเรือ ก็เป็นร้านหมีหมี Koguma Club Kafe' ก็มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็มีเค้ก ก็ราคาไม่แพง เค้กก็มีในตู้ประมาณนี้ ก็มีที่นั่งอยู่ในห้องแอร์นะครับ บรรยากาศริมถนน ภายในก็ประดับด้วยต้นแคคตัสน้อยๆ แล้วก็มีโซนนั่งริมหน้าต่าง ก็เป็นทางผ่านเข้าตัวเมืองเมืองกาญนะครับ ใครสนใจก็ลองแวะมาก่อนถึงแยกท่าเรือ โลเคชั่นก็อยู่ใน ลิงก์ด้านล่างนะครับ ลองเข้าไปดูได้